TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหาเรื่องสาย balance ขาดไหมครับ กรณีที่เราใช้ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ที่เป็นสายไฟ แล้วก็อันนี้ที่เป็นสาย balance ที่เวลาเราใช้ชาร์จ ก็เราก็จะต้องเสียบ balance ด้วย เสียบสายไฟด้วย บางรุ่นก็เสียบเฉพาะ balance เท่านั้นนะครับ กรณีที่สาย balance ขาดเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้ บางครั้งเราอาจจะซ่อมได้ มาดูวิธีการกันครับ วันนี้มาอัดเสียงนอกสถานที่ก็จะมีเสียงลมนะครับ ก็ขออภัยก่อน เริ่มต้นนะครับ เราก็ดูว่าสายที่ขาดคือสายไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จัดการแกะตัวเปลือกพลาสติกออก ผมจะเช็คก่อนนะครับ อ่า ดูนะครับ เซลล์ มันก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ย number หนึ่ง คือเซลล์ที่หนึ่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เซลล์ที่สอง เจ็ดจุดสี่ ตอนนี้เลขจะเพี้ยน เซลล์ที่สาม สามจุดเจ็ด นะครับ เซลล์ที่เป็นศูนย์เนี่ยแปลว่าเซลล์นะขาดนะครับ เอาละ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเซลล์ที่เสียคือเซลล์ที่หนึ่ง แล้วก็ตามดูร่องรอยก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นอันไหนที่ขาด เริ่มต้นจากการแกะตัวพลาสติกหุ้มออก ก็มันจะมีพลาสติกหุ้มรอบนะฮะ เราเอาออกให้หมด จากนั้นนะครับ เราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดบางๆ เพราะว่ามันจะมีกระดาษอยู่อันนึง มันจะไม่ถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีตัวกันกระแทกไว้ เรากรีดบางๆ แล้วเราก็แกะชิ้นนี้ออกพอเปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัวกระดาษสีเขียวๆเนี่ยครับ เป็นตัวฉนวนกั้นอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ค่อยๆแกะออกมานะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจหรือเรากลัวเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุจากแบตเตอรี่เนี่ย อย่าทำนะครับ อันเนี้ยผมแกะทำให้ดูว่ามันทำได้ แล้วก็สำหรับเวลาช่างเขาซ่อมเขาซ่อมกันยังไงนะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับเป็นขั้วตัวที่ขาดคือทางซ้ายมือนะครับ เราก็จัดการเชื่อมตัวตะกั่วบักกรีนะครับ ลงไปที่ตัวสายปลายสายเนี่ยก็ปอกมันนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันสั้นไป แล้วเราก็ติดลงไปที่ตำแหน่งที่มันหลุดเลยนะครับ มันจะมีของเก่ามันจะมีแผลเราเห็นอยู่แล้วครับว่ามันหลุดมาจากตรงไหน ติดเสร็จแล้ว เราก็ทำการเช็คนะครับ ดูที่ตัว เช็คนะครับว่าเป็นไง เซลล์ที่หนึ่ง สามจุดเจ็ดสี่ มาแล้ว เซลล์ที่สอง สามจุดเจ็ดสอง เซลล์ที่สาม สามจุดเจ็ด เอาละใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไฟก็มาครบทั้งสามเซลล์แปลว่าสายที่ขาดเนี่ยเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราทำการร้อยสายกลับเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวกระดาษตัวนี้กันไว้สีเขียวๆนะครับ แล้วเราก็ปิดกลับ ก็ทำเข้าที่เหมือนเดิม แล้วเราใช้ตัวเทปใยสับปะรดนะครับ มา ติด พันให้รอบเลยนะครับ แทนที่ตัวพลาสติกที่เราแกะทิ้งไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เขียนลงไป นะครับว่าตัวนี้เป็น สาม เซลล์ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ เขียนตามป้ายสลักเดิมเขานะครับ จะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่ แล้วเราก็นำไปชาร์จแบตเตอรี่ดู มาเรียบร้อยนะครับ เครื่องชาร์จก็แสดงผลแล้วว่าเซลล์ที่หนึ่ง เซลล์ที่สอง เซลล์ที่สามเนี่ย สามารถใช้ได้ แล้วเราก็ทำการชาร์จ ก็หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ เราก็เอามาชาร์จด้วยเครื่องชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปกติ เดี๋ยวพอชาร์จเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถนำไปใช้บินต่อได้เลย ในการทดสอบนะครับ ก็จะทดสอบสองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ ระยะเวลานะครับ ว่ามันได้นานเท่าเดิมหรือเปล่า เช่น เราเคยเล่นได้อยู่ สาม นาที ก้อนนี้มันได้อยู่เท่าเดิมหรือว่ามันหายไป เรื่องที่สองที่ทดสอบก็คือความแรงนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ดีเนี่ย มันจะเหมือนอาการเหี่ยว คือเร่งไม่ขึ้นนะครับ เหมือนอยู่ดีๆ ไฟมีแต่เร่งไม่ได้ บินไม่ได้นะครับ ก็ทำการทดสอบทั้งสองอย่างเนี่ยก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ตอนเอามาฮอปเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ากำลังแบตเตอรี่มันหายไปหรือเปล่า เพราะว่าเราจะต้องเร่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าแบตไม่ดีเนี่ยเวลาเร่งเร่งมันจะเร่งไม่ขึ้น นะครับ เอาละครับ ลองไปทดลองซ่อมกันดูนะครับ ไม่ยากเกินไปแน่ๆ ถ้าทำไม่ได้ไม่มั่นใจ ให้เพื่อนที่มีความชำนาญหรือคนที่มีความชำนาญทำให้นะครับ จะได้ประหยัดงบประมาณในการซื้อแบตเตอรี่ใหม่ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ